สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับบอลทางช่อง BP CALADIUM นะครับ วันนี้วันหยุดนะครับ แล้วก็ตรงกับวันหยุดยาวด้วยนะครับ บอลมาอัปเดตไซส์แม่พันธุ์ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมในคลิปนี้นะครับพิกัดสวนอยู่ตำบลบางเดื่ออำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีนะครับผม สนใจบอนสีบอลติดต่อที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สอง แปด สอง เจ็ด ห้า สอง นะครับ ไอ ดี ไลน์ Blackball เก้า เดี๋ยวบอลขึ้นไว้ที่ใต้คลิปให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมนะวันนี้นะครับว่าบอลมีต้นไหนมาแบ่งบ้างนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็ ไม้หน้าฝนเนี่ยเริ่มทยอยโตแล้วก็งามนะครับเนาะขนาดเป็นต้นจอมยังงามเลยนะครับผมนะเป็นต้นจอมก็งามนะครับ อันนี้เป็นทองสุวรรณชาตินะครับนะน้องให้ดอกแล้วนะครับผมนะน้องให้ดอกแล้ว เป็นบอนที่ลวดลายสวยมากนะครับนะกับซูเปอร์โนวานะครับผมนะกับซูเปอร์โนวานะมี น่าจะมีมาแบ่งนะครับผมน่าจะมีมาแบ่งนะทองสุวรรณชาตินะครับ อันนี้เป็นจอมของ เทพคอนซูนะครับจะเป็นที่ส่วนบอลจะเป็นหน้าสีแดงๆนะหน้าสีแดงนะอันนี้อีกต้นหนึ่งที่บอลโปรดมากนะ อันนี้เขาทำจำนวนได้แล้วแต่บอลยังไม่ได้ผ่านะทองคำขาวนะครับผมนะเขาจะเป็นสีเหลืองนวลๆแล้วก็ป้ายออกสีเป็นขาวๆนะครับผมวันนี้เราก็มาเก็บเมล็ดด้วยนะครับ เมล็ดที่ผสมกันนี่ เมื่อเช้าบอลเข้ามาดูนะครับ มีเมล็ด อ่า ฝักนะครับ ผมแตกนะครับ ผมก็นี่มีอ่าต้นนี้เป็น รัศมีจันทร์นะครับ ผมนี่ รัศมีจันทร์ก็คือฝัก วันนี้เก็บฝักได้หลายฝักมากนะครับ อันนี้แพรวตะวันนะครับนะลูกไม้ที่บอลใส่กับเขาก็จะเป็นพวกใบกลมนะครับ บอนใบกลมนะแล้วก็ มีตู้ที่ เรา ผสมแล้วติด ติดฝักนะครับ นี่ให้ดูนะครับ ตู้นี้ อันนี้ผสมไม่ทันนะครับ กล้องกล้องธรณีเสียดายเหมือนกันนะ ผสมไม่ทันเขา มันติดฝนนะครับ ผมเนี่ยมันติดฝนแล้วก็ฝักเขาก็หลุดไปเลยนะครับ หลุดไปเลยอ่าอันนี้อึ่งสยามนะอึ่งสยามเป็นบอนที่ลายสวยมากนะครับ ลายสวยนะครับ นี่ฝักก็ระเบิดเหมือนกัน นะครับ เรามาเก็บอึ่งสยามกันด้วยนี่นะครับ เดี๋ยวมีต้นที่เป็นไม้เมล็ดเนี่ยจากที่สวนนะครับ ผมนะเป็นรหัสนะนี่อันนี้ อึ่งสยาม พามาชมนะครับ เช้าเช้านี่นะครับ อันนี้เป็นน้องเป็น Infinity นะครับ Infinity ลูกมาจ่ายมาสวยมากนะครับ นะลูกเต็มคอเลยนะครับมันยังไม่มีเวลาแยกนะเผื่อใครสนใจจองได้นะครับ ผมน้อง Infinity นะครับ เขาจะเป็นทั้งสีส้มสีเหลืองใบกลมๆฟอร์มเตี้ยๆนะครับ น่าจะมีลูกแบ่งเยอะมากนะครับนะนี่ออกมาอีกสองสามหน่อนะครับนะเผื่อใครอยากได้ไม้หน่อนะครับ ไม้หน่อนะครับเพชรบูรณ์สวยมากนะครับ ยิ่งโตยิ่งสวยนะเพชรบูรณ์นะเพชรบูรณ์อันนี้เป็นน่าจะเป็นออปติมัสนะครับนะโอ้เนี่ยบอลชอบอึ่งสยามนะลายเขาสวย ลายใบสวยมากนะครับ มีหน่อนะเนี่ยเต็มคอเลยอ้าวมีดอกใหม่อีกแล้ว นะครับ มีดอกมาใหม่อีกแล้ว นะจะได้ผ่าไหมนี่นะครับ นะเวลามีดอกดอกมาเราก็ลุ้นนะครับ เรามาลุ้นเอ็นแจ็คแดเนียลเป็นบอนที่ป้ายน้อยนะครับ ป้ายน้อยเขาจะโตช้าหน่อยนะครับสำหรับแจ็คแดเนียลเดี๋ยวไปดูอ่าบอนสีที่บอลแบ่งปันกันนะครับ ตู้นี้ล็อตนี้จะเป็นไม้ที่แบ่งปันนะครับ มีทั้งกระถางสี่แล้วก็กระถางกระถางหกนิ้วนะครับผมนะทั้งไซส์ใหญ่ไซส์เล็กเลย อันนี้อันนี้จะเป็นบอน มีชื่อนะครับ บอนมีชื่อนะบอลให้ดูนะครับ แสงตะวันที่สวนเนี่ยจะเป็นใบป้อมๆนะครับ ใบป้อมๆกลมๆนะนี่ นะครับ อันนี้งุ้มไปเลยนะครับ ใบใหม่มานะงุ้มไปเลยนะครับ แล้วก็กลมดิกเลยนะครับ แสงตะวันบอลเปิดไว้อยู่ที่แปดร้อยห้าสิบบาทนะ อันนี้เป็นใบที่มันน่าจะแผงนะครับ น่าจะแผง นี่ ต้นละแปดร้อยห้าสิบนะครับ นี่แสงตะวันนะครับ ยิ่งโตยิ่งเปิดหน้ามาสวยมากนะครับนะมีจำนวนนะครับ แสงตะวันนะมันมีจำนวนนะมีแบ่งหลายต้นเลยนะครับผมนี่ ไซส์น่ารักน่ารักเลยนะครับไม้อยู่ในกระถางสี่โตง่ายนะครับ เป็นบอนที่โตง่ายมากๆนี่ อันนี้ก็เป็นแสงตะวันนะครับ ใครสนใจหน้าไหนก็คืออ่าแคปรูปส่งมาได้นะครับบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละแปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมเลือกได้เลยนะครับ อันนี้เป็นไม้โปรดของที่สวนอีกต้นหนึ่งนะครับ น้องชื่อว่าฟินแลนด์นะครับผมเป็นบอนทำยากนะครับ แล้วก็มีน้อยมากๆเลยนะครับสำหรับฟินแลนด์นะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะครับ สองร้อยห้าสิบบาทนะ น้องมีชื่อว่าฟินแลนด์นะครับ สวยมากนะครับ เป็นบอนใบหอกป้ายนะครับ เป็นบอนใบหอกป้ายนะครับ ฟินแลนด์นะครับ อันนี้เป็นลูกไม้ผ่านะครับ อันนี้ผ่าแล้วเป็นรีมิกนะครับ ลูกรีมิกนะนะเขาจะให้มีความหลายสีนะครับ อ่า ตรงหูใบเขาจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ป้ายส้ม ป้ายเขียว มีเม็ดขาวลอย ต้นแม่เขาโทรมนะครับผมนะบอลผ่าไปแล้วก็ไม่ฟื้นนะ แต่แบบสวยเลย ยิ่งโตยิ่งสวยนะสำหรับลูกรีมิกนะ นี่บอลแบ่งอยู่มีดแรกนะครับผมขอห้าร้อยห้าสิบนะครับ มีดแรกนะครับ มีดแรกนะครับ ใครได้ไปมีดแรกก็คือมาจากสวนบอลนี่นะ นะ อันนี้สวยมากนะครับสำหรับกู๊ดไนท์นะครับกู๊ดไนท์ นี่ กู๊ดไนท์ ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะกู๊ดไนท์นะ หน้าเข้มมากแล้วนะครับนะนี่เวลายิ่งโตเขาจะยิ่งหน้าเข้มๆนะ นี่ นะครับสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับกู๊ดไนท์นะ นะกุดไนท์เป็นไม้ที่มีเสน่ห์เลยนะครับผมรัศมีจันทร์นะครับรัศมีจันทร์นะอันนี้โตแล้วนะขอหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะรัศมีจันทร์นะครับ นะอันนี้เป็นทองขวัญเมือง อ่าจ่ายลูกสวยมากนะครับเป็นอีกบอนหนึ่งน่าจะ น่าจะไม่มีใครบอกว่าทองขวัญเมืองเขาจ่ายลูกสวยมากนะครับแล้วก็ลูกเขาป้ายชัดมากนะครับป้ายชัดเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะครับทองขวัญเมืองนะบอนแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะครับต้นละหนึ่งร้อยบาทนะทองขวัญเมือง อันนี้การเน็ตนะครับการเน็ตเป็นบอนใบหอกนะครับทรงสวยใบสวยนะครับผมนะ อ่าคลิปที่แล้วปิดไปหลายต้นมากนะครับการเน็ตนะนี่บอนแบ่งอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะการเน็ตนะครับเผื่อใครชอบนะเป็นไม้แบบ ใบเงาเงานะครับผมใบเงาเงานะ ต้นนี้เป็น กุดลักนะครับกุดลักขอร้อยยี่สิบบาทนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับกุดลักนะครับ กล้องธรณี นะครับกล้องธรณีที่นี่จะเป็นกระดูกชมพูนะครับนะป้ายเหลืองแล้วก็ยิ่งโตจะยิ่งเป็นสีน้ำตาลนะครับผมกล้องธรณีนะอันนี้สวยมาก นะคลิปนี้มีแต่บอนอันเนี้ยเริ่มโตนะครับเริ่มโตนะเริ่มโตกล้องธรณีต้นนี้สวยมากนะครับ เนี่ยชอบเลยนะครับอ่าขอสี่ร้อยนะครับขอสี่ร้อยนะกล้องธรณีนะ มีอันนี้อีกต้นหนึ่งนะไซส์ใหญ่เหมือนกันเลยขอสี่ร้อยบาทนะกล้องธรณีนี่ฟอร์มโตแบบ ยิ่งโตแบบยิ่งสวยนะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะอ่าทองอ่ะ ต่อไปต้นนี้นะครับน้องมีชื่อว่าทองคำนะครับนะอันนี้ป้ายหนักมากนะครับ นะขอสามร้อยบาทนะครับขอสามร้อยนะครับสวยมากนะครับโตมาเขาจะเป็นแบบใบเงาเงานะครับผมใบเงาเงานะทองคำนะ อันนี้เป็นลูกดารุมะนะ แต่ใบเขาจะเป็นกลมๆป้อมๆนะครับผมกลมๆป้อมๆเอาเป็นลุ้นนะขอสองร้อยนะครับขอสองร้อยต้นนี้นะครับเผื่อใครชอบต้นไหนนะอย่ามาเปิดดูกันต่อนะครับ นี่ตู้นี้ก็เริ่มโตนะ ไม้เริ่มใหญ่โต <laughs> ไม้เริ่มใหญ่โต มี มี อันนี้เป็น ทไวไลท์เนี่ย นะ ทไวไลท์เป็นบอนทำยากมากนะครับผมนะบอลได้มาไม่กี่ต้นเองนะครับผมสำหรับทไวไลท์นะทไวไลท์มีไม่กี่ต้นเองอุ้ย อันนี้กลมดิกเลยนะครับแสงจันทร์นะอันนี้กลมมาก กลมมากเลย นะใครรับขอสามร้อยแปดสิบบาทนะครับ แสงจันทร์นะหน้ากลมแบบกลมดิกเลยนะครับผม นะ อู้แสงจันทร์ก็เป็นบอนที่มีเสน่ห์นะอันนี้ดาราลินนะครับดาราลินขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ นี่ ใบใหม่มานี่คือแบบเงาเหลืองเลยนะครับผมดาราลินนะครับใครยังไม่มีนะครับผมดาราลินก็เป็นบอนดารานพรัตน์ที่แผงมาสวยอีกต้นหนึ่งเลยนะครับ อันนี้บอนกระแสนะครับผมน้องมีชื่อว่าเรนเจอร์อีกหน้าหนึ่งครับเรนเจอร์เขาจะมีสองหน้านะมีหน้าแดงแล้วก็หน้าเขียวหน้าเขียวจะเป็นแผงที่เขาตามกันอยู่นะครับนี่นะครับต้นนี้สวยมากนะครับ หน้าเขียวแล้วก็ใหญ่แล้วน้องมีชื่อว่าเรนเจอร์นะครับเรนเจอร์นะนะครับนี่เรนเจอร์มันแบ่งอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะเป็นหน้าเขียวนะครับเรนเจอร์นะ นะครับเป็นไม้ที่อ่าตามเก็บกันอยู่ตอนนี้เลยนะครับเรนเจอร์นะมีฮัตบีดนะครับ ฮัตบีดสวยมากนะครับฮัตบีดหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาทนะฮัตบีดนะ อันนี้เป็น หู ซับมั่งคั่งนะครับ นะ ซับมั่งคั่งต้นนี้ขอสามร้อยห้าสิบบาทนะครับสามร้อยห้าสิบบาทนะ ซับมั่งคั่งนะครับเป็นบอนที่แผงมาจากณเมืองนนท์นะครับผมแต่ทรงสวยแล้วก็ใบกลมนะครับใบเขาจะกลมดิกๆเลยบอลให้ดูต้นใหญ่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็ นี่ นะครับนี่ เขาจะเป็นใบแบบใบกลมก้านแข็งแรงมากๆเลยนะครับผมนะก้านแข็งแรงใบกลม มีหนึ่งในจักรวาลด้วยนะครับแต่อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวบอลไปหยิบให้ดูนะครับ ตู้นี้นะครับตู้นี้มี ตู้นี้มีทั้งไม้เมล็ดแล้วก็ ไม้ที่โต โตแล้วนะครับนะบอลดูขอดูหน่อยนะครับโอ้ ทองอัตชาตินะครับ ทองอัตชาตินะ นะครับนี่ทองอัตชาติคือล้นกระถางสี่ไปเลยนะครับผมนะไปขึ้นกระถางแปดได้เลยนะครับนะผ่ามาจ่ายลูกสวยนะครับนะจ่ายลูกสวยนะขอสามร้อยแปดสิบบาทนะครับขอสามร้อยแปดสิบบาทนะ มีสองต้นนะครับที่เป็นไซส์แบบ ไซส์บึ้มๆนะนี่ให้ดูก่อนนะครับทองอัตชาตินะสามร้อยแปดสิบบาทนะครับผมสามร้อยแปดสิบบาทอันนี้เป็นหนึ่งในจักรวาลมีจำนวนอยู่นะครับนะต้นละร้อยนะครับผมต้นละหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งในจักรวาลนะครับเป็นบอนสวยอีกตัวหนึ่งหูอันนี้เพชรพรคุณเนี่ยครับโตมาใบเขาจะแบบเริ่มเป็นชมพูนะครับผมเริ่มเป็นชมพูนะแล้วก็ให้ลายสวยบอนแบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยนะครับเพชรพรคุณนะครับนะเป็นไม้ที่ขายดีอีกตัวหนึ่งเลยนะครับผมเพราะว่าฟอร์มเขาสวยมากแล้วก็โตมาก็จะเป็นลาย อีกลายหนึ่งครับ นะอันนี้เป็นหอคำหลวงนะให้ดูก่อน หอคำหลวงที่น่าจะเป็นออกลายไทยแล้วก็แดงป้ายเหลืองนะครับแดงป้ายเหลืองนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะครับ หอคำหลวงเดี๋ยวบอลให้ดูอ่าต้นพี่เขานะคือสวยมากนะครับต้นพี่เขา ออกมาเวลาเขาโตแล้วจะชัดเจนมากเลยนะครับผมหอคำหลวงนะนี่บอลให้ดูก่อน นี่ หน้าเขาจะชัดแบบ แล้วก็ฟอร์มสวยด้วยนี่นะครับจะเป็นลายไทยนะครับป้ายเหลืองนะครับลายไทยป้ายเหลืองนะครับหอคำหลวงนะอันนี้ไม่ได้ค้ำใบด้วยนะครับผมคือสวยมากนะครับมันแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะ นะคลิปที่แล้วปิดไปหลายต้นอยู่นะครับผมนะหอคำหลวงจากที่สวนนะ นี่ ผ่าเป็นแม่เดียวกันเลยนะครับเนี่ยสวยมากนะครับ นี่ นะครับเอาไปเลี้ยงแบบเยอะๆเต็มตู้นี่คือแบบสะพรึงเลยนะหอคำหลวงเนี่ยนะได้ ได้อยู่นะครับซันเซ็ตนะครับแบ่งไปต้นละร้อยนะครับ นะนี่เอาไปต้นละร้อยอันนี้ใบใบนี้อยากขอก็ทิ้งใบนะครับนี่ สวยนะต้นละหนึ่งร้อยนะครับ Sunset Sky นะ นี่ อันนี้ออกหน้าเขียวๆหน่อยนะ นี่นะครับต้นละร้อยนะครับใครอยากได้ซันเซ็ตทักหาบอลได้นะอันนี้เป็นคุณพระนะ คุณพระนะ โอ้ต้นนี้สวยจังขอสี่ร้อยบาทนะครับคุณพระนะอันนี้ไซส์ใหญ่นะครับผมไซส์ใหญ่นะเลี้ยงแดดจนถึงเขาจะเป็นหน้าออกน้ำตาลนะครับผมอันนี้นะครับอ่ะคุณพระเหมือนกันสี่ร้อยบาทนะครับสี่ร้อยบาทนะครับ เลี้ยงแบบ แจ่มๆเลยนะครับผมอันนี้เป็น อ่าตุ๊กแกรหัส ซี นะครับเขาจะเป็นแบบเข้มๆดุๆดำๆเม็ดสวยๆลอยๆอย่างเงี้ยเลยนะนะนี่มันแบ่งอยู่ที่ต้นละสามร้อยห้าสิบบาทนะครับนะตุ๊กแกรหัส ซี นะครับรหัส ซี นะรหัส ซี อันนี้เป็นลูกไม้ที่สวนนะครับ นะเป็นลูกไม้สีส้มนะครับสีส้มนะ นี่เหลือต้นเดียวนะครับเหลือต้นเดียวนะน้องจะเป็นส้มสะพรึงเลยนะครับผมนะเหลืออยู่หนึ่งต้นนะครับต้นนี้ขอแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะอันนี้เป็นลูกไม้ที่ โตมาสวยนะจีนชอบนะครับคนจีนชอบ อันนี้เป็น อ่า Yellow Ultimate นะครับเอาไปต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะ Yellow Ultimate นะครับ นี่มีจำนวนนะครับ Yellow Ultimate นะ อันนี้นี่นะครับ ขอต้นละสองร้อยห้าสิบบาทนะ นะครับยิ่งโตยิ่งสวยนะ Yellow Ultimate นะอันนี้เป็นทองเศรษฐีนะใบเขาจะยาวหน่อยนะทองเศรษฐีแต่ให้ลูกสวยนะเป็นสีเหลืองสีส้มเลยนะอันนี้แบบป้ายสวยมากนะครับทองเศรษฐีต้นนี้นะ นะครับ เอาไปแปดสิบบาทพอนะครับถ้าทองเศรษฐีนะ นี่ นะครับนี่เป็นลูกไม้ออก dark ๆหน่อยนะโตมาไม่รู้จะเป็นยังไงนะอันนี้ดำปี๋เลยเนี่ยบอลรอลุ้นอยู่นะครับดำมากนะครับไม่แน่ใจว่าผสมผสมกับพญาขอมหรือเปล่านะ เทพคอนซู เป็นบอนโตยากนะ เป็นบอนโตยากมากๆอีกอีกตัวหนึ่งเลยนะครับเทพคอนซูนะนะแต่แม่เมื่อกี้แหละนะครับแม่เมื่อกี้นะหน้าแดงๆนะ นะ เลี้ยงโตยากหน่อยนะครับต้องอยู่ในตู้นะครับเทพคอนซูนะ ใครรับนะต้นนี้ขอหกร้อยห้าสิบบาทนะหกร้อยห้าสิบบาทนะ นะครับ เลี้ยงเทพคอนซูนี่คือแบบ โอ้โหประคบประหงมอย่างดีนะครับต้องประคบประหงมนะ สุดยอด นะอันนี้ไม้ไม้เมล็ดของที่สวน นะครับเป็นใบหอกนะครับผสมเอง อย่าไปดูกันอ้อฝั่งนี้ยังมีอยู่นะครับนี่ อันนี้เป็นลูกไม้ออกเป็นชมพูบานเย็นนะครับผมชมพูบานเย็นนะครับแล้วก็มีลายเปิด นะครับลายเปิดๆนะครับผมนะบอลแบ่งอยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะครับสองร้อยห้าสิบบาทนะ นี่ อันนี้อ่าบอลให้ดูที่เป็นใบแบบ ใบป้อมๆนะครับอันนี้ก็เป็น ไม้เมล็ดเหมือนกันนะครับผมอันนี้เม็ดลอยสีอ่ะสีขาวชัดเจนนะเอาไปสองร้อยห้าสิบบาทนะอันเนี้ย ต้นนี้น่าจะเป็นฟอร์มใหญ่นะ นะครับผม นี่แต่สวยนะครับ สีสวยมากนี่นะครับ ให้ดูนะว่าทักมาถามได้เลยนะครับว่าอ่าสนใจเป็นเป็นลายไหนนะครับผมอันนี้ออกเป็นใบกลมๆนะ ใบกลมๆนะแต่เป็นลายสี น้ำตาลนะครับผมอุ้ยอันนี้น่าลุ้นจัง นี่ เว้ยต้นนี้สวยนะ นะ อ่ะขอสองร้อยห้าสิบบาทนะครับใบกลมนะ ยกแล้วนะยกแล้วก็ต้องขายนะยกแล้วต้องขายถ้าเป็นใบยาวนะครับใบยาวมันจะมีอ่า ใบยาวนี่คือจะเป็นแม่พิชชมพูนะ เดี๋ยวบอลให้ดูก่อนน่าจะมีอยู่ หลายต้นอยู่นะครับอ่ะเอาไปต้นละสองร้อยห้าสิบบาทเท่ากันเอาไปลุ้นกันเลยนะ ต้นที่หนึ่งนะครับ โอ้ยอันนี้เสียดายกระถางทับใบ นะครับ กระถางทับใบ นี่ใบยาวนะครับนี่ต้นที่สองนะครับ อย่าอยู่ฝั่งนู้นนะมาให้ดูก่อน เอาไปเท่ากันเลยนะโอ้ยต้นนี้น่าลุ้นน่าลุ้นน่าลุ้น นะครับต้นนี้สวยมาก นะครับ ต้นที่สามนะโอ้โหต้นนี้ก็สวยนี่ ต้นที่สี่นะครับ ต้นที่สี่นะครับ นะ สี่ต้นพันนะครับไปลุ้นได้เลยนะอ่ามีต้นที่ห้าอีกต้นหนึ่งเดี๋ยวหยิบให้ดูนะครับนี่มันหยิบไม่ถึง <laughs> นะครับ ตู้ขนาดกว้างเมตรกว่านะ เมตรกว่าแต่เอื้อมไม่ถึงนะครับ นี่ ต้นที่ห้านะครับ นะ นะครับเอาไปลุ้นได้เลยนะครับห้าต้นเป็นไม้เมล็ด ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเป็นไม้เมล็ดหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่นะครับ โอ้สวยมาก นะครับ อันนี้เป็นมิ่งมงคลนะครับมิ่งมงคลนะนะครับขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะมิ่งมงคลแผงนะครับอันนี้ป้ายสวยมากนะครับป้ายสวยเลยนะครับนะ ก็เริ่มโตอีกรอบหนึ่งนะครับนะเริ่มโตอีกรอบหนึ่งนะสำหรับมิ่งมงคลนะอันนี้เป็นเทพพสุธาเทพพสุธานี่คือเป็นเหลืองนวลนะเนาะมันแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะครับเทพพสุธานะ เป็นเหลืองนวลนวลนวลแบบ นวลมากนะครับวันพฤหัสป้ายนะเอาไปที่สองร้อยบาทนะครับสองร้อยบาทนะคือไซส์ใหญ่แล้วนะครับวันพฤหัสป้ายนะบอลยกให้ดูก่อน ที่ส่วนจะเป็นป้ายออกหน้าแดงนะครับจะออกเป็นสีหน้าแดงนะนี่ป้ายนะครับนะเป็นหน้าแดงนะขอสองร้อยบาทพอนะครับวันพฤหัสป้ายนะ อ่ากาเน็ต เนี่ยยิ่งโตเขาจะยิ่งเปิดสวยมากแล้วก็เป็นสีดำชมพูนะ แบ่งอยู่ที่ต้นละสองร้อยนะครับกาเน็ตนะ เผื่อใครชอบนะ รับได้นะครับอันนี้ใหญ่หน่อยนะครับเทพศิริน ขอหนึ่งร้อยยี่สิบนะน้องไซส์ใหญ่แล้วนะครับผมน้องไซส์ใหญ่แล้วเทพศิรินนะครับผมมีอ่าไม้ไม้แปลกนะครับเวลาโตมาเขาจะสวยมากนะเป็นไม้เมล็ดนะเอาไปลุ้นได้นะครับว่าโตมาจะเป็นหน้าแบบไหนนะว่าเอาร้อยเดียวนะครับเดี๋ยวบอลพาไปดูต้นพี่ที่บอลตั้งแม่ไว้หนึ่งต้นนะ จะอยู่ ตู้นี้ครับเนี่ยแรกๆเขาจะยังไม่ค่อยเปิดชมพูออกมานะ นี่ เวลาโตมาแล้วคือเป็นชมพู ตัดป้ายนะครับเหมือนปีกผีเสื้อเลยนะครับนี่ไม้แปลกนะครับนะเผื่อเป็นกระแสนะเก็บได้เก็บนะครับไม้แปลกนะไม้แปลก ชอบมากนะครับนะมีอยู่ที่สวนต้นหนึ่งอันนี้คอนมูนเห็นไหมเวลาเราอัพกระถางโตอ่ะแล้วน้องฟูมาก ฟูสวยมากนะมีต้นเล็กแบ่งนะครับคอนมูนนะ นี่หน้าน้ำตาลด้วยโตเนี่ย โอ้โหคอนมูนสวยมากนะครับพามาดูแม่พันธุ์อีกแล้ว เมื่อกี้พาไปดูแล้วนะครับไม้แปลกน่าเก็บมากนะครับนี่บนเอาต้นละร้อยนะ น่าจะมีอยู่ที่สวนสองต้นนะครับสองต้นนะครับ ที่เป็นไม้ไม้ผาบแบบ อ่าลูกไม้แปลกนะครับที่เป็นลูกไม้แปลกนะ นะครับอันนี้ไตรภาคีนะครับต้นต้นใหญ่แล้วนะครับขอสองร้อยบาทนะครับไตรภาคีนะ น้องมีชื่อว่าไตรภาคีนะครับ อ่าเป็นบอนที่มีเสน่ห์อีกตัวหนึ่งเลยนะครับไตรภาคีนะยังเล่นกันได้ยาวๆนะครับเล่นกันได้ยาวๆนะ อันนี้ ฝั่งนี้ก็จะมีพวก เจ้ารับทรัพย์นะครับ เจ้ารับทรัพย์ที่สวนบอลน่ะ อันนี้ติดด่างมาที่หูใบนิดนึงนะครับนะโตมาเขาจะเป็นใบหนาก้านแข็งนะครับนะบอลแบ่งอยู่ที่ต้นละร้อยนะครับ เจ้ารับทรัพย์นะครับ เขาจะเป็นใบหนาหนามากๆนะครับแล้วก็เป็นใบกลมๆป้อมๆนะ นะเจ้ารับทรัพย์นะสวยจังนะครับเจ้ารับทรัพย์โอ้ Yellow Ultimate ใบใหม่ ใบใหม่ Yellow Ultimate นะอันนี้เพชรพรคุณเพชรพรคุณก็ยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าชมพูมาก นะ สวยมากนะครับ นะมีเสน่ห์มากๆนะครับอ่าบอลอ่าเวทเกตนะครับเอาป้ายจัดๆไปเลยนะ นะใครรับต้นนี้นะครับนะป้ายจัดๆหายากมากนะครับหายากมากๆนะครับขอ ขอต้นนี้ขอสามร้อยนะครับเวทเกตนะครับนะ ป้ายแบบป้ายโหดมากนะครับนะใครยังไม่มีนะเก็บได้เก็บเลยนะครับเวทเกตนะครับผมเป็นบอนทำยากตัวนึงนะครับ อันนี้เป็นเศรษฐีปีชวด นะครับเอาไปหกสิบบาทพอนะครับเศรษฐีปีชวดนะครับนะหน้านี้สวยมากนะครับเศรษฐีปีชวดนะบอลมีอา อันเนี้ยสีกาญจนา เจนสามนะครับ จะเป็นสีออกเหลืองนะครับนะนี่หลอดใหม่มาแล้วนะครับ อันนี้มาแยกหน่อมานะนี่นะครับ เดี๋ยวมีมาแบ่งนะครับ เดี๋ยวมีมาแบ่งนะครับ ติดตามได้เลยนะครับสีกาญจนาเจนทีนะครับ ส่วน BP Caladium ที่เดียวนะครับ มีดารุมะนะ ต้นละร้อยนะ ดารุมะนะลายสวยๆนะอ่ะให้ดูก่อนนะ ดารุมะนะครับนะต้นดารุมะสวยมากนะครับเนาะนี่กล้องธรณีต้นนี้สวยจังนะครับนี่กล้องธรณีนะ ทองนพเก้าก็มีนะครับนะ เอาไปไซส์นี้เอาไปต้นละร้อยนะ ทองนพเก้านะ คือโตมาคือนางสวยมากนะ ทองนพเก้านี่คือให้เขาเลยนะ เป็นไม้ศิลาหุ้มทองแผงนะครับ ตู้นี้บอนจะเป็นกระถางห้านิ้วหกนิ้วโทษทีกระถางหกนิ้วนะครับ นี่ แก้ว แก้วพระธาตุนะครับ เป็นบอนใบกลมดิกเลยนะ เวลาเขาเขาโตแล้วโตไวมากนะครับนะ เวลาโตโตไวมากบอลให้ดูก่อนนี่นะครับบอลแบ่งต้นเล็กให้นะครับผมนะ ต้นใหญ่บอลเก็บไว้ทำแม่พันธุ์นะนี่นะครับ แก้วพระธาตุนะ ขอแบ่งต้นนี้นะนะครับ ขอแบ่งต้นนี้อยู่ห้าร้อยห้าสิบนะครับนะใครรับนะนะครับ แบ่งต้นเดียวนะครับเนี่ยใบกลมมากนะ เป็นแก้วพระธาตุนะครับผมลายสวยมากนะครับนะนี่ขอห้าร้อยห้าสิบนะครับ ใครชอบแก้วพระธาตุนะนะครับ มีแก้วพระธาตุมาแบ่งบอกเลยว่าจึ้งนะ เป็นบอนใหม่นะครับ แก้วพระธาตุนะ คือเป็นบอนที่ทำได้อีกนานเลยใบกลมๆนะครับ ใบกลมๆ อันนี้เทพคอนซู แยกออกมานานแล้วเนี่ยโตยากมากนะครับ อันนี้หน้าแดงนะ แต่คือนานมากแล้วอะครับอ่ะคอนมูลพร้อมลงกระถางแบบกระถางสิบนิ้วนะ ขอหนึ่งพันบาทนะ มีหัวแล้วเอาไปทำต่อได้เลยนะครับ เอาไปทำต่อได้เลยนะครับ คอนมูลนะ อันนี้ห่อยังไง คอนมูลห่อยังไงเอ่ยนะ อันนี้เป็นทองสุวรรณชาตินะครับ ทองสุวรรณชาติ อันนี้คือล้นกระถางหกนิ้วแล้วอ่ะ ต้นเนี้ยนะใครรับเอาพันสี่พอนะครับโอ้กระล้นกระถางคุ้มเลยนะครับ คุ้มเลยนะ ขอแค่พันสี่พอนะครับผมนะ อันนี้ Princess Rose นะบอลเพิ่งรับเข้ามานะครับ Princess Rose นะครับนะกับลูกไม้สวนคุณอาร์มศิริชัยอ่ะเนี่ยเม็ดสวยมากเลยนะครับ เขาจะเป็นป้ายชมพูป้ายเขียวนะนะครับ คือเด่นมากนะครับ เด่นมากนะมี follow me follow me หูนะครับ follow me ยังไม่เป็นหูเป็นทางกับเขาเลยนะครับผมแอบมีกับเขาหนึ่งต้นนะครับ follow me นะครับอันนี้เป็น อ่าสยามนะหรือมิตรนะ อันนี้ดีกว่าป้ายเยอะหน่อยนี่ นะครับขอสามร้อยนะครับขอสามร้อยนะสยามนฤมิตนะครับ อันนี้เป็นอ่ารัศมีจันทร์แต่ต้นเนี้ยต้นใหญ่นะ นะต้นนี้ต้นใหญ่มากนะขอสามร้อยนะครับนะเป็นไซส์ใหญ่แล้วนะครับอันเนี้ยนะอันนี้ขมิ้นตองอ่อนนะครับเป็นหน้าชมพูนะขมิ้นตองอ่อนนะ นะ ไซส์นี้นะครับ โอ้ ขมิ้นตองอ่อน สวย สวยสวยเก็บไว้ก่อน <laughs> นะครับเก็บไว้ก่อนสวยสวย อันนี้เป็น เทวีสุริยาแผงเมื่อคืนเห็นปิดในไลฟ์ไป ได้ไปสองพันแปดป่ะนะหน้านี้ด้วยหน้านี้เลยนะ เทวีสุริยาแผงโหดูหลอดใหม่นะ ดูหลอดใหม่นะ นะตัวนี้มันขอห้าร้อยห้าสิบนะครับ ขอห้าร้อยห้าสิบนะ นะครับ เทวีสุริยาแผงนะครับ คือเป็นไม้ อีกตัวหนึ่งที่ทำเขาตามเก็บกันนะครับผมนะอันนี้ ไว แท็ก ปะ นี่ ไว แท็ก นะครับ ไว แท็ก <laughs> เขาแบ่งกันเท่าไหร่บอลแบ่งอยู่ที่สามร้อยแปดสิบบาทอะ ไว แท็ก ใครรับนะขอสามร้อยแปดสิบบาทนะ นะครับ ไว แท็ก นะครับ ไว แท็ก นะครับมีฝั่งนี้ก็จะเป็น <laughs> มีไม้ฝากเลี้ยงด้วยนะ เนาะ ไม้ที่ ฝากเลี้ยงก็มีนะครับเนี่ยทองนพคุณเป็นแบบบอนโตมาแล้วช้ำง่ายมากนะครับ สตาร์ดัส สตาร์ดัสสวยมากนะครับใบกลมๆป้อมๆนะครับสตาร์ดัสนะอันนี้ฝากรักนะครับอ่าให้ให้ชมนะ นะไซส์นี้มันแบบไซส์แม่พันธุ์นะครับนะ ใครเอาไปก็คือแทบจะไปทำต่อได้เลยนะครับน่าจะไปผ่าหัวได้นะ ขออยู่ที่สี่ร้อยบาทนะ ฝากรักนะครับต้นใหญ่ๆนะครับ มินเนี่ยนบอลช็อตนะ <laughs> มินเนี่ยนบอลมีหลายต้นนะแต่มันช็อตอากาศนะอันนี้ต้นที่อ่าลูกค้าฝากเลี้ยงไว้เนี่ยเริ่มสวยแล้วนะครับ โตแล้ว โตหมดแล้วนะที่ลูกค้าฝากเลี้ยงไว้อืม นะครับ คุณพระอีกหน้าหนึ่งที่ลูกค้าฝากเลี้ยงไว้นี่นะครับนะเขาป้ายน้อยนะครับมันก็เลยจะโตช้าหน่อยนะครับแต่ก็น่าจะรอดแล้วนะครับนี่แจ็คแดเนียลนะ นะครับคือ ต้นนี้เป็น อะไรเอ่ย ขอดูหน่อยนะเพชรแสงมณีสวยมาก นะครับ มีสองสีในต้นเดียวกันเลย ครับขอสองร้อยห้าสิบบาทนะเพชรแสงมณีนะครับผมนะ อย่าไปดูไม้ขายดีนะดาราจักรพรรดิของที่สวนนะครับดาราจักรพรรดินะ ตู้นี้นะครับ ตู้นี้ก็ไม้ใกล้หมดเหมือนกันนะ ไม้ใกล้หมดนะ นี่ดาราจักรพรรดิกับดาราประกายแสงนะ อันนี้หน้านี้คือแบบเงามากนะครับ ต้นละหนึ่งร้อยบาทนะ ดาราจักรพรรดินะ นี่ อันนี้ดาราประกายแสงก็หนึ่งร้อยบาทเหมือนกันนะหนึ่งร้อยบาท ดาราประกายแสง เป็นบอนที่ตระกูลดาราที่บอลเก็บนะ มีใครอยากทำอ่าอุทยานนะครับ อุทยานมันก็มีนะ เอาไปต้นละร้อยห้าสิบบาทนะ ไซส์ใหญ่ๆนะครับ เลือกได้เลยนะครับนะ อันนี้ อันนี้เป็นแม่ฟ้าหลวงนะนะครับ ขอหนึ่งร้อยบาทนะครับ แม่ฟ้าหลวงนะหนึ่งร้อยบาท อันนี้เป็น อ่า น่าจะเป็นทองนพเก้านะครับผมนะ ทองนพเก้า โอ้โห ขอหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะครับ ทองนพเก้านะ อันนี้ออกแบบหน้าแดงๆนะ เกสรพรหมรินทร์นะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับ ขอหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะ อ่า บอนมีเทพจันทรานะครับ แต่เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เทพจันทรานะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับสี่ครบนะครับนะสี่ครบขอสี่ร้อยห้าสิบบาทนะสี่ร้อยห้าสิบบาทนะ เทพจันทราสี่ครบนะ เก็บได้เก็บเลยนะครับผมนะสี่ครบครบนะ หายากมากนะครับ หายากมากนะครับ ยังไงบอลฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องนะครับผมนะ เดี๋ยวบอลมาอัปเดตคลิปให้เพื่อนๆได้ชมนะครับผมช่วงนี้ไม้โตแล้วนะครับ หรือใครติดต่อมาอยากเข้ามาที่สวนมาดูลูกไม้นะครับผมก็เข้ามาได้นะครับ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ